อ๋อกูนำ
เขาว่าแล้วรถพี่กิ๊กอ่ะ
มาแล้วครับนี่ครับนี่เขาขี่กันอย่างนี้ครับมืออาชีพครับโอ้ยนี่ครับ เลือกลายเลือกได้สวยงามครับกระโดดลูกระนาดชุดนี้ cable top ลูกนี้ลอยเข้าไปในอากาศแล้วก็ปั่น
เด็กหญิงณัฐยาผู้เกตครับจากโรงเรียนกีฬากรุงเทพมหานครแอนด์รู้ใจ .com ครับ
กับน้องหนู น้องต้นน้ำนะครับอายุ15 ปีครับ ถือว่าเป็นคนรุ่นใหม่นะครับ
เป็นสารพัดประโยชน์อีกหนึ่งคน
ครับสาวน้อยนักปั่นครับ ดีสอนนิเพชรแนะนำกับกรสังขบุญนี่ผมไม่ได้ดูที่ฝีมือนะโค้ชปุ๋ย
ครับ
ครับดูที่สรีระครับ
ครับ
น้องๆทั้งสองคนผมให้ฉายาว่านักปั่นหุ่นหมีนะครับ
ครับ อาศัยโมเมนตัมของร่างกายครับ
ใช่ครับ
ดิ่งลงมานะครับ
ใครบอกว่าอ้วนบอกว่านี่ไม่สุภาพนะครับอย่าไปพูดกับสองคนนี้นะครับ
อ้วนอ้วนแต่บินได้นะครับ
ใช่ครับ ร่างกายนี้ได้มาแต่กำเนิดนะครับ
เลข 90 ครับ พายุแทงเกอร์สลีนะครับ จากเขาฉลากเอนดูโรนะครับแหมมาจาก ศรีราชาบ้านเรานี่เองนะครับ มั่นใจมากนะครับ ใส่ชุดสีขาวมาแข่ง downhill นะครับ คนต่อไปครับคนสุดท้ายของรุ่นนะครับนายไกรสอนเสริมศรีนะครับ จาก Grace Crossfit Cycling Team มาจากชลบุรีนะครับ ของวันนี้นะครับ เดี๋ยวหลังจากนี้จะเดือดนะครับเพราะจะเป็นรุ่น
4 3 2 1ไปครับ ครับหมายเลข10ครับ10
ซอฮาไบสีทอนครับ ก่อนที่จะเข้าโค้งตัวนี้ และต่อด้วยการเข้าขวา
เหี้ยใส่ช้า 4 3 2 1ไปครับ
สู้สู้สู้
หมายเลข67ครับ67
โดดมาแล้วนะครับโดดนะครับ จับมือหรือเปล่าครับ
ไอ้เบสที่กีบหนึ่งกว่าแล้วมั้ง
หนึ่งก่อนนะครับ ธงเขียวครับผม คนถัดไปครับ จ่าเอกหญิงวิภาวีดีคาบาเรสครับ ทีมจักรยานกองทัพอากาศครับดีกรีเหรียญเงินแชมป์เอเชียปีล่าสุดนะครับ เจ้าของเหรียญทองที่ซอยเมลเทนไบค์มาเลเซียนะครับ แล้วก็ อันดับ 3 นะครับ Eliminator World Cup นะครับ
พี่เพชรใส่สุดเลยเติมเลยเติม
หมายเลข 28 นะครับ
พร้อมนะ
วายุบุญสุขครับจาก
5 4 3 2 1ไปครับ หมายเลข86ครับ
เวลาที่จับนะครับจะเริ่มเดินจากตอนที่ล้อหน้านะครับของนักกีฬาไปแตะ ตัวปุ๊บเวลาก็จะเริ่มเดินนะครับ แล้วก็จะส่งผลไปยัง
3คนสุดท้าย
กลับไปยังเส้นชัยนะครับ
รับรางวัลคะแนนรวม ตามระเบียบการแข่งขันเรามีการมอบเงินรางวัลนะครับ และแชมป์คะแนนรวมถ้วยพระราชทาน
4 3 2 1ไปครับ ครับ หมายเลข6ครับ แต่ว่าถึงเวลาก็ให้มีคนมาขอเช่าทำขายของตอนเย็น เป็นสีฟ้าออกสีแดง5 4 3 2 1ไปครับ ครับหมายเลข36
นักกีฬาคนสุดท้ายนะครับ จักรยานดาวยิงชิงแชมป์ประเทศไทยกำลังจะลงมาจากเกตสตาร์ท เป๊ะเลยนะครับ ตอนนี้กำลังขาดสภาพคล่องอยู่นะครับ ว่าจะย้ายไปทำงานอยู่การไฟฟ้าครับเพราะช่วงนี้ช็อตครับ ครับเชิญเลยครับน้องๆครับนักกีฬาผู้จัดการทีมเอาซูเปอร์แม็กเชิญนักกีฬามานะครับ ทีมงานนะเด๋อ ครับอยู่ตรงนู้นห่างไกลครับต้องการความอบอุ่นครับ มาอยู่ด้วยกันข้างเวทีดีกว่า นะครับโค้ชบัง ครับนำนักกีฬามาเลยครับ
เดี๋ยวขึ้นเนินจำเลยนะ
เลยจำเลย
เดี๋ยวก็ถ่าย
ลงไป
พี่เดี๋ยวพี่จะไปงานต่อตอนนี้เลย
แข่งขันได้รับเกียรติจาก คุณประสิทธิ์บัว รางวัลอันดับที่3นายภัทธิราอาสาฟิชแมนเฟรนพระราม3มหานครรู้ใจ .com จุลโกไสยศูนย์กีฬาวารีวิลมออปติมาโปรเจกต์บีโรงเรียนไทยนิยมสงเคราะห์ รางวัลอันดับที่3อยู่นางสาววิภาวีมั่งคั่งจาก จักรยานทีมชาติไทย ภาวีดีคาบาเลสทีมจักรยานกองทัพอากาศแชมป์เอเชียนักกีฬาจักรยานทีมชาติไทย ต่อนะครับอีกหนึ่งรายการบนเวทีครับ อันดับที่3เด็กชายนครธรรมสมชัยครับ รางวัลอันดับที่2ปราจีนบุรีครับ ท่านสุรพลมอบอีกหนึ่งรายการครับลำดับที่3นายชิติพัฒน์อาสาจากฟิชเชอร์แมนเฟรนพระรายศิวรินทร์พงษ์นุ่นจากซอฮาไบสินทรโรงเรียนเทศบาลปลูกปัญญาในพระอุไบโซนคอลนูทีท่านวีไทโกนักปั่นพลังม้าดีทีม อดีตนักกีฬาจักรยานทีมชาติไทยครับ คณะ รักษาราชการแทนปลัดองค์การบริหารส่วน เดินทางมาไกลมากนะครับจากจังหวัดสุราษฎร์ธานีครับ นักกีฬาเยาวชนทีมชาติไทยครับ รองแชมป์เอเชียคนล่าสุดนะครับจากครับอดีตทีมชาติไทยจากนครราชสีมาครับ แชมป์เอเชียคนล่าสุดจากอินโดนีเซีย ไม่ธรรมดาครับที่ ด้วยพระรามสามปราจีนบุรีครับ เป็นอดีตนักกีฬาทีมชาติไทยครับ ปัจจุบัน ครับนักกีฬาทีมชาติไทยครับ
พ่อไม่ใช่ลูกเรียกพ่อเลย โอ้โหระดับหัวล้าน ร้อย 600,000 600,000อยู่ไหนยังไม่ได้ เรา
รางวัลคะแนนรวมอันดับ
เออป่าน
และรางวัลถ้วย รางวัล คะแนน ไหมด้วยกันนะครับ ล่าสุดก็จากอินโดนีเซียครับแล้วก็ฟ้ากับกุชดีและผู้ก่อตั้งสำนักกีฬายอดเยี่ยมชาย ผู้ที่ติดจังหวัดยโสธรชั้นม.6 นะครับผลงานนะครับสร้างนักกีฬาของตัวเอง ได้ที่ธุรกิจรับเหมาก่อสร้างและเจ้าของโรงสี คัดเลือกและพิจารณาทุกๆปีนะครับ น้องๆนักกีฬาเสื้อเหลืองทั้ง11รุ่นเชิญครับอานาดาครับบนเวทีครับบนเวที2 3